ใน1วันพรุ่งนี้นะคะ ระหว่างกักตัวจ๊ะจะทำอะไรบ้างเซ็งอ่ะคนที่ใจจดใจจ่อการรออะโรคประสาทจะแดกอะคุณจริงๆแย่จมูกคือแบบเจ็บมาก คนที่ไปตรวจแล้วรอผลจะรู้ความรู้สึกนี้โรคประสาทอาจจะแซงมาแล้วก็ได้ตอนนี้ อันนี้รอบ2แล้วที่จ๊ะมาตรวจ
ค่ะรอบแรกที่ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็น
แล้วก็ตอนนี้มีอาการยังไงไหม
ไม่มีเลยเบาๆนะ
จะแย่ให้เบาๆค่ะหน้าตรงไปทางนู้นนะคะหายใจเข้าบ้างเดี๋ยวโทษนะคะลงแบบนี้เลยนะโทษนะคะไม่ดึงให้โทษนะ โอเค
อ๋อน้ำตาล่อเลยคุณ อันนี้น้ำตาไหลเลยโรงพยาบาลแรกนะคะ ไม่เจ็บเท่านี้ <laughs> อันนี้สงสัยหมอจะตื่นเต้นที่เป็นจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโควิด-19 รอบ 3 นะคะจ๊ะก็กักตัวนะคะช่วงนี้ เพราะว่าจ๊ะเนี่ยไปถ่ายรายการแล้วก็เจอกับคนที่เขาเป็นโควิด-19 นะคะ ก็เลยต้องกักตัวนะคะ กิจวัตรประจำวันของจ๊ะก่อนจะนอนก็คือ กินยาคลายกังวลนะคุณ ยาอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเราเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โรงพยาบาลนะคะ นี่ค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วเพิ่งอาบน้ำเสร็จกินเลยค่ะ แล้วอีกสักพักหนึ่งจ๊ะก็จะหลับนะคะ ก่อนที่เราจะนอนเราก็จะไปสวดมนต์ค่ะ สวดมนต์นอนทุกคืนเลยคุณ นี่ค่ะก่อนจะนอนนะคะ กินยาแล้วอาบน้ำแล้วกินยาแล้วก็จะต้องสวดมนต์นอนทุกคืน อันนี้ขอแม่มาพ่อแก่สาธุจ๋ามาพอดีนะคะ พับหมากเองค่ะ นี่สาธุ พ่อค้ามาพอดีนะคะ ปึ๊บ มาพอดีนะคะ หลวงปู่โตขามาพอดีนะคะ สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปนอนกันแล้วค่ะคุณ ตอนนี้ก็เกือบตี 2แล้วนะคะ เราก็จะนอนกันที่เตียงนี้ค่ะคุณ คุณเห็นไหมคะ ที่นอนเราแบบว่าเป็นหลุมอะค่ะ เพราะว่าเรานอนเยอะมาก แล้วมาดูกันว่าใน1วันพรุ่งนี้นะคะ ระหว่างกักตัวจ๊ะจะทำอะไรบ้างวันนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงค่ะ เกือบเที่ยงนะคะ กิจกรรมเวลาจะตื่นนะคะจะก็แปรงฟันอย่างเดียว แล้วก็ไม่ล้างหน้าค่ะ เพราะว่าจะต้องลงไปกินกาแฟเก๋ๆเซ็งอ่ะ เซ็งอะไรรู้ป่ะคือวันนี้ไปตรวจเลือดครั้งที่2มา และตอนนี้โรงพยาบาลแรกที่จะตรวจอ่ะ ก็รอผลเลือดประมาณ 2-3 วัน แล้วในระหว่าง 2-3 วันนั้นอ่ะคุณเชื่อไหมคนที่ใจจดใจจ่อการรออ่ะคือแบบโรคประสาทจะแดกอ่ะคุณจริงๆที่จ๊ะกินยาคลายกังวลอ่ะเพราะเรื่องนี้เลยนะปกติจ๊ะแบบไม่ได้กินมานานมากแล้วอ่ะช่วงนี้คือแบบกินเพราะเรื่องนี้เลยครั้งที่2เปลี่ยนจ้ะพี่มีโรงพยาบาลอะไรที่เป็นไดทูแล้วแบบว่าวันเดียวรู้ผลก็คือตรวจเมื่อวานวันนี้รู้ผลอะไรเงี้ยมีน้องฉันก็ไปเลยจ้ะเสียเงิน 3,000 บาทแย่จมูกคือแบบเจ็บมาก แล้วฉันก็กลับมาใจจดใจจ่อว่าเดี๋ยวฉันจะรู้ผลแหละสรุปว่าเมื่อเช้าฉันตื่นมาจ้ะอย่างแรกฉันก็โทรหาโรงพยาบาลเลยว่าจะถามผลสรุปโรงพยาบาลบอกว่าประมาณ 2-3 วันค่ะรู้ผล โอ้ ฉันอยากจะกรี๊ดเพราะว่าฉันจะต้องกลับมาเหมือนเดิมอะคุณเข้าใจปะคนที่ไปตรวจแล้วรอผลจะรู้ความรู้สึกนี้และจ้าก็บอกเลยว่าอีโรคเนี้ยมันมาพร้อมๆกับโรคประสาทโรคประสาทอาจจะแซงมันแล้วก็ได้ตอนนี้นี่แล้วก็จะกินกาแฟทุกเช้าค่ะกินกาแฟค่ะ แล้วเป็นคนกินกาแฟไวมากนะไม่มีการแบบจิบสบายๆไม่มีนะคะเนี่ยเราก็ต้องรอผลตรวจเบื่อว่ะเบื่อจริงๆที่รักเบื่อมากตรวจ2ครั้งนี่เสียไปเกือบ 7,000 นะคะช่วงนี้ในระหว่างที่เรากินกาแฟนะคะเราก็ดูทีวีไปด้วยค่ะ แล้วจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี่เที่ยงใช่ไหมประมาณบ่าย 3อ่ะจักอาบน้ำแล้วก็เย็นๆเลย6 โมงเย็นเลยออกกำลังกายแค่นี้จริงๆกิจวัตรประจำวันมีแค่นี้เลยออกกำลังกายแล้วก็เดินดูสวนบ้างอะไรบ้างแค่นี้เลยค่ะจริงๆมันเป็นอะไรที่แม่งโคตรจะน่าเบื่อตั้งแต่มีโควิดมาบอกเลยว่าใช้คำว่าเบื่อเปลืองมาก
โดนช้อนแกงว่ะ
ใช้คำว่าเบื่อเปลืองมากเปลืองมาก มากมากทุกคนแต่ก็ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะใครที่แบบไปเจอคนที่เป็นมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกักตัวนะคะก็อย่าออกไปไหนนะคะเพราะว่าเราก็ต้องรับผิดชอบกับสังคมเบื่อแบบจ้าก็เนี่ยแหละออกกำลังกายบ้างจัดสวนที่บ้านบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะคือจะต้องบอกก่อนว่าเขาจะนับจากวันที่เราเจอนะคะสมมุติว่าเราเจอวันที่10วันที่ 24เราก็ครบ14วันนับอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่านับแบบว่าวันที่10เราเจอคนที่เป็นแต่วันคนที่เป็นเขาไปตรวจวันที่16นับจากวันที่16ไม่ใช่ค่ะนับจากวันที่เราเจอคนที่เป็นนะคะก็ประมาณนี้นะคะกินกาแฟหมดแล้วโบเบมากเลยตอนนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดมีมะม่วงค่ะที่ข้างบ้านเอามาให้นะคะ เปรี้ยวแบบ หาข้าวกินแล้วบ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดีใจมากเพราะว่าจ้าไปตรวจรอบ2มาแล้วใช่ไหมที่โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต2นะคะผลออกมาแล้วว่า ไม่พบเชื้อค่ะคุณดีใจมากๆเลยอะปีนี้คือไม่ขออะไรมากเลยขอแบบไม่เป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าไม่พบเชื้อจริงๆนะคะคือคุณหมอก็จะส่งมาทางเมลเรานะคะอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะเดี๋ยวให้ขึ้นไว้นะคะนี่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะจะได้ทำบุญไปนะคะจำนวน 50,000 บาทนะคะให้กับ4โรงพยาบาลด้วยกันนะคะก็จะมี โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ 20,000 บาทโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ 10,000 บาทโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ 10,000 บาทโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 10,000 บาทนะคะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะคุณค่ะก็ขอให้ผลบุญนี้นะคะที่จะตั้งใจทำช่วยโควิดนะคะขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะสาธุค่ะ อ่ะอันนี้ใส่ชุดอันนี้แล้วคุณใส่ชุดออกกำลังกายค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายกันค่ะคุณค่ะมาค่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้เป็นคลังออกกำลังกายของจ้านะคะและนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องนะคะที่เราใช้ถ่ายคลิปกันนะคะบางวันก็ปั่นจักรยานนะคะแต่อันนี้ต้องทุกวันนะคะวิ่งค่ะ ซิทอัพค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่ค่ะ ทั้งหมด4เซตด้วยกันเขาเรียกว่าอะไรดัมเบลใช่ไหมคะนี่ 1 2 อ๋อ ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จค่ะคุณประมาณ 45 นาที อย่างน้อยๆก็ประมาณ 40 นาทีนะคะ ในการออกกำลังกายแต่ละครั้งนะคะ วันนี้ก็มีวิ่ง แล้วก็ยกดัมเบล อันนี้เรียกดัมเบลใช่ไหมคะ คือจ้าเป็นคนที่ตรงเนี้ยจ้ามันจะแบบ เนื้อจ้ามันอ่อนอะจ้าก็ต้องยกอย่างเงี้ยเนี่ยข้างละ 4 เซตนะคะ เซตละ 10 ครั้งนะคะ แล้วก็ซิทอัพซิททุกวันค่ะซิททุกครั้งที่เล่นดีกว่าประมาณ100 ครั้งค่ะนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะมีโควิดหรือไม่มีโควิด ถ้าเรามีเวลาว่างออกกำลังกายกันนะคะ เพราะจะมีความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญในที่สุดในชีวิตเราก็คือสุขภาพค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รอดพ้นจากโควิด -19 แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าจำเป็นต้องออกไปไหนจริงๆ พกแมสนะคะ คือใส่แมสไปแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิด -19 นะคะ รอบ 3 หวังว่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย ดูเหงื่อดิ ว้าว คนคันหัวไม่ได้สระหัวมาหลายวันละ บ๊ายบายนะคะ